ตัว สายเสกมอนนี่หว่าบอสมัน
ไม่เป็นไรรอท่าน้ำแข็งกับสายฟ้าพอดีตบได้ชิว
กระโดดเอาตูดกระแทก บอสตัวนี้โคตรเกลียดเลยเหี้ยแรงที่หายตูดมัน
ๆหันซ้ายหันขวาไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีจริงเหรอวะ
เราต้องไปด้านขวาแล้วเออ
เกือบไปเกือบไป
ใช่ใช่เออ ต้องหาไอ้
สติกเกอร์ประตู
ห้องท้ายไปห้องท้ายเลยมันอยู่ห้องท้ายด้านซ้าย
ม
เออด้านขวาด้านขวาเออ
ีไกด์ว่ามีคนนำทาง
ทีนี้ก็ออกไปเลย
ไม่ต้องตู่เออ
ไม่ต้องสู้แม่งหรอกเออเดินผ่านมาเลย แต่ตอนปอนเล่นปอนสู้หมดเลยนะ
ไม่สู้ บอลเล่นสู้แต่เราไม่สู้
ปอนชอบสู้เพราะปอนชอบฟังเสียง skill เฮ้ยเนี่ยซิว
ยี่ ได้แล้วน้องหนึ่ง ไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้วไปได้เลย
ไม่ไป มองทำไมมองทำไมไปแล้วโอ้ยทางตัน โอ้ย โอ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เฮ้ยลงไปข้างล่างก่อนก็ได้ไปเอา เออ
ตัน
ไปไม่ได้จะต้องเคลียร์ข้างบนก่อน
เมื่อกี้นี่เสียววูบเสียววูบ
อีกนิดนึงนะเมื่อกี้
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ ปึ้ง ไปหาน้องซิว่าวูฟ สวัสดีครับ
เราได้น้องซิลเวอร์วูฟมาสองอันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วอันเดียวที่สอง
เออ ขาดอีกอันหนึ่ง
go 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย
ต้องหาเวลหนึ่ง
เฮ้ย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 อย่ามาดิ เฮ้ยมึงก็เกินไป
โอ้โหตามยัง ตามโคตรไกลเลย
เหี้ย
เอาหนีเข้าซอกแล้วทางตันเลย
โอ้ย
อารมณ์แล้วตัวที่เราใช้คือตัวเล็กๆเป็นเด็กอ่ะแล้วตามเด็กอีก <laughs> อาชญากรรมไม่ใช่
โอ้โหโคตรโชตานะจริง
ตัดก๊อปปี้น้อง
<laughs> อย่างแย่เลย เฮ้ย
เลเวลหนึ่งอยู่ข้างบนเออนะเห็นเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงที่สาม
ใช่ไหม สติ๊กเกอร์ครบแล้วที่เหลือก็แค่เคลียร์บอส
ชิวชิว อยู่ไหนนะเลเวลหนึ่ง
ข้างในข้างในด้านขวา
อ๋อมองไม่เห็น
เราต้องเข้าสติ๊กเกอร์ที่เป็นรูปงงอ่ะอันนั้นอ่ะ มันอยู่ห้องอีกห้องหนึ่ง เห็นไหมเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อเออ งงเลยเมื่อกี้งงเลย
เออเอาติ๊กเกอร์แล้วก็กลับ
กลับไปเป็นเลเวลหนึ่งซะ ปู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  เฮ้ยผิดทาง
ผิดทางผิดทาง
<laughs> ขึ้นสัญลักษณ์งงเราก็เลยงงตามเฮ้ยอย่าไม่มีอารมณ์เราจะต่อยบอสอย่างเดียว เอ๊ะติด
ลองไป กระโดดสะบัดหางทีนึง
ไม่ได้ดิเดี๋ยวไม่ได้กดเทคนิค อืม เออ
เออเสกลูกน้องออกมา
เออเสกมาเยอะๆนะกับปั้นนะ ชอบจังเลยลูกน้องใส่กับปั้น
ลดเลือดบอสอ่ะ
เออ อืม โอ้ย
แป๊บเดียวคอแตก ง่าย
ไปตุ๊บเฮ้ยมัน ไม่ตายวะ เออ
ขาอ่อนขาอ่อน
ตายไปซะ
ตายแล้วตายแล้ว
อืม
ติดขี้ติดขี้ตายเลย
ขี้อยู่แล้วขี้อยู่แล้ว
เออ
กลับ ฮะไปไหนต่อ
น่าจะกลับไปอันนั้นไหนทางที่มันปิดตอนแรกที่เราจะลง
อ๋อลืมไปแล้วนะเนี่ยนึกว่าตีบอสเสร็จกลับบ้านแล้วนะ ใจอยู่บ้านแล้วเมื่อกี้
เหลือบอย เหลือบอยตัวหนึ่งไอตัวกบบอสกบ
จัดไป มันกบยังไงมันต้องไปรู้หน้ามันนะบอสกบอะไรวะ
มันเหมือนกบอ่ะมันอ้วนๆอะแล้วมันกระโดดเอาตูดทับเราเหมือนกบเลย
บูลลี่หุ่นนะเนี่ย เอ้ยอย่านะเรารู้ว่านายไม่ทำเราหรอก ฮะ อ๋อไอเดียเหรอ
เออสู้มันแล้วก็จบเออสู้มันแล้วจบเลย
เรียกสติ
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีสติกเกอร์ใช่ไหม
หมดแล้วซิลวูฟเราเก็บสามอันแล้วนี่
ไม่มีเลเวล199
ไม่มีไม่มีอันนี้บอสปกติ ยืนมองหน้า
<laughs> โอ้ยมันมีไอ้ อ่า
ไอตัวน่ารำคาญนี่มีกี่แผล
อืม ตีเลือดออก
ต้องฆ่าแม่งก่อน
อืม
ช่างหัวลูกน้องมันปล่อยซิลวูฟฆ่าไอ้ตัวกระปั้น
เดี๋ยวมันก็ระเบิดใส่เอง เอาไอ้อ้วนกันเลยละกัน อืมทำหน้ากบไปวันๆ
よいしょ。
อืม
私が
โอ้ เอ๊ะ
ตุ่ม
เเจ็บ
ตุ่ม
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
โอ้ ไม่กูจุดอ่อนแล้ว โอ้ย
แต่มันจะกระโดดเอาตูดทับเราแล้วเทิร์นนึง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรถแรงกระแทก
เจ็บรับแรงกระแทก อืม
เฮ้ย
ล็อกอีก เออ เกาะแตกไปแล้วหนึ่ง
มันจะตายแล้วหรือจะได้ใช้ก่อนมันจะตายหรือจะได้ใช้ก่อน
มันได้ใช้ เออ เอาหูยแรงอยู่นะ
เออ แรงเออเกลียดท่านี้แม่งยังหายแรงสัส
เอาแต่ลูก เอาแต่แบบตกใจเหรอ หน้าถอดสี
ปล่อยซิวูปิดงานไหม
เรียบร้อย
จบ
เรียบร้อย
ทีนี้ก็เป็น quest หา trigger เดี๋ยวล้วนๆแล้ว
จัดไป ตืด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  วิญญาณที่จะออก
ด่านละ60 2ด่าน110 4ด่าน240แต่ทำมันทั้งหมด240เพชร
ค่ะ เนี่ยดูดิ โคตรชิว
เป็นกิจกรรมที่ชิล
กิจกรรมนี้เรารัก
จบแล้วก็